สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาดูครูโอเล่ตัดหญ้านะคะ ว่านางใช้วิธีการตัดหญ้าแบบ เขาเรียกว่าอะไร นวัตกรรม การตัดหญ้าเหมือนเดิมล่ะค่ะ โปรดสังเกตนะคะ ว่าทำไมต้องมีสายระยงระยาง เป็นเครื่องตัดหญ้าแบบเขาเรียกอะไร อัตโนมือเช่นเดิมอะค่ะ เนี่ยค่ะ ใช้แบตเตอรี่เก่าจากรถยนต์ไฟฟ้านะคะ มาเชื่อมเป็นสายต่อยาวๆไปเนี่ยค่ะ เขาประดิษฐ์ของเขาเองนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเข้าใจคิดจังเลย วันๆก็เปิดดูแต่ YouTube อะค่ะ หาความรู้ อืม ชอบทำนู่นทำนี่นะคะครูเล่ไอตัวเนี้ยมันใช้ได้นานไหมแบตเตอรี่ไฟฟ้าเนี่ย
หืม
ใช้ได้นานไหม
ใช้ได้เป็นอาทิตย์อะ
ใช้ได้เป็นอาทิตย์
อืม
ชาร์จไฟใช่ไหม อืม เป็นแบตเตอรี่เก่าจาก อ่ารถไฟฟ้านะคะ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าค่ะ ตอนนี้ก็ตัดไปหินก็ดีดมาแล้วนะคะ ขอหลบก่อนค่ะ เดี๋ยวโดนลูกหลง เขาก็จะตัดของเขาอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ เครื่องนี้ซื้อมาได้ประมาณหนึ่งปีกว่าๆแล้วนะคะ พอดีแบตมันเสื่อม เขาก็เลยดัดแปลงมาใช้อ่าแบตเตอรี่เก่าจากรถไฟฟ้าแทนค่ะ มาเชื่อมต่อ เนี่ยค่ะ นางก็ตัดไปจนนู่น หมวกก็ไม่ใส่นะคะ ไม่รู้ว่าจะชอบหน้าดำไปถึงไหน จะเป็นเปาบุญจิ้นแล้วค่ะเนี่ย เด็กๆเขาจะตั้งฉายาให้ว่าครูเล่เปาบุญจิ้น เพราะว่าหน้าดำอะค่ะ เวลาสอนหนังสือ อืมแดดร้อนมากไปแล้วนะคะ ไม่อยู่แล้วค่ะ หินก็กระเด็นมาละ ไว้วันไหนถ้าเห็นเขาประดิษฐ์อะไรแปลกๆ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูใหม่ค่ะ อันนี้ตอนที่เขาประดิษฐ์ไม่ได้ดูเลยค่ะ ว่าเขาทำอะไร เห็นนั่งทำทำงมงมๆ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาตัดทีเขาก็จะหิ้วไปแบบนี้นะคะ หิ้วไปไปตรงไหนเขาก็จะวางไว้แล้วเขาจะตัดทำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ อืม ไปแล้วค่ะ แดดร้อนมาก ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามกดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ